สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอาร์เซนอลทุกคนนะครับผมพบกันกับวันนี้ครับผมวันที่หนึ่งเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับตรงกันกับวันอังคารเห็นข่าวที่กรุงเทพน้ำฝนตกน้ำเอ่อขังนี่ต้องเป็นกำลังใจให้จริงๆนะฮะ <laughs> ก็วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวครับแล้วก็เป็นข่าวที่ไปในแง่ค่อนข้างดีสำหรับอาร์เซนอลกันด้วยนะครับขอบคุณก่อนครับกับสปอนเซอร์ที่ เจ็ด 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 เอส บี ที แซด ครับผม เจ็ด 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 เอส บี ที แซด เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวานที่ผ่านมามีข่าวอะไรกันบ้างเริ่มต้นกับหัวข้อของเราเรื่องแรกก็คือกาเบรียลมากันเยสตอนนี้นะครับก็ได้เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับจากการรายงานของทั้งเดวิดออนสเตนแล้วก็โรมาโน่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในช่วงของการกักตัวอยู่นะครับเพียงแค่ว่ายังไม่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองแต่ว่าโดยเรื่องของเอกสารทั้งหมดเสร็จหมดแล้วนะครับก็อดใจรอกันหน่อยแล้วกันกับเรื่องนี้นะฮะแล้วก็ดานี่เซบายอสครับใกล้จะกลับมาสู่อาร์เซนอลแบบยืมตัวนะครับแล้วก็โดยเมื่อคืนที่ผ่านมารายงานออกมาสองฉบับของโรมาโน่ก็คือตอนแรกมีการพูดคุยเจรจาขั้นสูงระหว่างทั้งสองสโมสรนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เพิ่งจะสักครู่ที่ผ่านมาก็บอกว่า อาร์เซนอลวางแผนจะเปิดตัว ดานี่เซบายอสแล้วนั่นเองนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของเมซุตเออร์ซิลครับเมื่อทีมจากลีกกาตาร์แล้วก็ซาอุดิอาระเบียครับผมสนใจอยากได้เขามาร่วมทีมแล้วก็พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็ข่าวอื่นๆต่อไปเรื่องของลูคัสตอไรราตอนนี้เนี่ย ตัวของฟิออเรนติน่าครับได้เพิ่มเงินในการที่จะดึงตัวมาร่วมทีมแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะย้ายออกจากสโมสรนะครับโทมัสปาเตยังคงมีความเคลื่อนไหวกันอยู่อีกเล็กน้อยครับรวมไปถึงการฝั่งของอเล็กซองเดลากาซาตครับในรายของโซกราติสปาปาทาโทโบลอสนั้น ก็มีแววที่จะได้ไปเล่นที่นาโปลีสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในรายของมิกิติเรียนนะครับก็ได้ประกาศจากอาร์เซนอลเป็นทางการว่าได้ซบทีมโรม่าเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับส่วนเชสคลุชนักนั้นตอนนี้เนื้อหอมทีเดียวครับมีทั้งทีมจากลีกบุนเดสลีกา แล้วก็ทีมจากลีกอิตาลีให้ความสนใจนักเตะกันด้วยครับในรายของมาเตโอ กันดูซี่ครับทีมมาเลเซียก็พร้อมที่จะยืมนะโดยใช้ค่ายืม เป็นจำนวนหนึ่งซึ่งถือว่าเงินเยอะทีเดียวครับก่อนที่จะมีการซื้อขายขาดกันในฤดูกาลหน้ากันด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็คือแล้วก็มีเรื่องของเฮกตอร์เวลินครับผมที่ได้รับความสนใจจากทีม ปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับความคาบเกี่ยวนะเรื่องของผู้รักษาประตูทั้งบราเลโนทั้งเอมิลาโนมาติเนสกันเล็กน้อยฮะผมก็เลยยังยังงงๆอยู่เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็มีการรายงานออกมาเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลมีการเจรจาเบื้องต้นกับผู้รักษาประตูของ เบรนฟอร์ดไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีแววว่าจะจะมาสู่อาร์เซนอลเหมือนกันแต่ทางนั้นทางนี้แล้วก็ยังไม่ลงตัวครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปเพราะว่ากระแสข่าวเรื่องของการที่แบบทั้งตัวเลโน่เองเรื่องของเอมี่เองออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะชนกันสับสนทีเดียวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังแล้วกันครับนี่คือสรุปข่าวเด่นๆของอาร์เซนอลสำหรับช่วงเช้าของวันนี้วันที่หนึ่งเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสามขอบคุณอีกรอบหนึ่งกับสปอนเซอร์ที่ เจ็ด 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 เอส บี ที แซด ครับ เจ็ด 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 เอส บี ที แซด ประเดิมเรื่องแรกครับผมก็เกี่ยวกับกาเบรียลมากันเยสฮะที่ตอนนี้หลายคนสงสัยว่าทำไม อย่างเช่นว่าของเชลซีเนี่ยเปิดตัวเป็นเรื่องเป็นราวชูส่งชูเสื้ออะไรทั้งหมดแล้วนะครับทั้งที่เตียโกซิบาเองก็มาจากลีกเอิงนะครับง่ายๆก็คือว่า ตัวของกาเบรียลมากันเยสเนี่ยนะครับได้เดินทางจากฝรั่งเศสแล้วก็มาที่อังกฤษจัดการดีลกักตรงกักตัวอะไรเรียบร้อยกันแล้วนะครับแล้วก็การเเปิดตัวของเขาเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นเมื่อช่วงของสัปดาห์ก่อนแต่ว่ายังไม่มีการเกิดขึ้นซึ่งในมุมมองหนึ่งก็มองกันว่าอาจจะเป็นเรื่องของการกักตัวนะฮะล่าสุดนั้นเดวิดออนสตินครับออกมา confirm ด้วยตัวเองแล้วนะครับว่า จริงๆก็ยังไม่ได้ confirm หรอกจริงๆเหมือนกับ มีแต่คนถามอ่ะถามจนเขาก็ออกมาพูดด้วยตัวเองอ่ะว่าว่าแบบเอ้ยไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าดีลนี้มันมันจบไปแล้วมัน มันสิ้นแล้วมันจบไปแล้วนะครับไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปสนใจอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับก็อาร์เซนอลสามารถที่จะปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับมีการเซ็นสัญญาเป็นทางการแล้วแต่ว่าเพียงแค่ยังไม่มีการเปิดตัวแค่นั้นเองแล้วก็นักเตะเองกำลังอยู่ในช่วงของการกักตัว สิบสี่ วันซึ่งคาดการณ์กันว่าเมื่อกักตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะกลับมาสู่ทีมอาร์เซนอลมาเปิดตัวน่าจะก่อน เกมแรกของ premierleague อังกฤษนะครับคงจะได้เห็นตัวเขาจะเป็นทางการแล้วขณะที่อย่างเช่นว่าของเชลซีอย่างเตียโก้แหละนะฮะอ่า ไม่ใช่เตียโก้ใช่ไหม ใช่ไหมกองหลังของเชลซีอะไรนะ ขอเดี๋ยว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  ซิลวาเขาเขาชื่อแรกเขาชื่ออะไรนะครับ กองหลังของเชลซีก็ ใช่แล้วสิใช่ไหมครับเตียโก้ซิลวาใช่ไหม เออเตียโก้ซิลวา คนนี้เขาไปเซ็นกันที่มิลานอิตาลีนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็ส่งมาให้ ดังนั้นมันมันจึงขึ้นอยู่กับเพียงแค่ว่าสโมสรจะมีการเปิดตัวยังไงแค่นั้นเองนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับทั้งเดวิดออนสตินแล้วก็ล่าสุดคือโรมาโนเองก็ทวิตออกมาแล้วว่า ดีลนี้ไม่ต้องห่วงครับเรียบร้อยแล้วหรือเป็นเรื่องของการเปิดตัวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับก็ต่อไปก็คือต้องมองไปที่ดีลต่อไปว่าอาร์เซนอลจะมีการเจรจาดีลต่อไปให้เกิดขึ้นยังไงกันบ้างแต่อย่างที่บอกคือมันคงไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือว่าง่ายๆหรือว่าจบๆฮะเนื่องจากว่าอาร์เซนอลจะไม่มีเงินมากพอกับการที่จะดึงนักเตะในดีลต่อไปนะครับเรื่องที่สองครับเรื่องของเมซุตเออร์ซิลครับผมเมื่อวานนี้รายงานออกมากับลีกของซาอุดิอาระเบียนะครับลีกของซาอุดิอาระเบียที่ว่าก็คือทีม ทีมอัลฮัสซานะครับผมแล้วก็มีอันนึงก็คือเป็นตัวของกาตาร์ครับจากการรายงานของเทเลกราฟนะครับว่าอยากได้เมซุตเออร์ซิลเนี่ยไปร่วมทีมซึ่งพวกเขาเองเนี่ย พร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อย สูงๆนะฮะยี่สิบล้าน ยู เอส ต่อปีให้กับตัวของเมซุตเออร์ซิลไม่ว่าจะย้ายทีมในฤดูกาลนี้หรือว่าจะย้ายทีมในฤดูกาลหน้าพวกเขาก็พร้อมที่จะดึงตัวเมซุตเออร์ซิลไปร่วมทีมนะครับมีการ ติดต่อกับทางฝั่งของเอเย่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าล่าสุดรายงานที่ออกมาก็คือว่าเออร์ซิลนั้นยังคงต้องการอยู่ที่ลอนดอนต่อไปนะครับก็จะอยู่จนหมดสัญญาแล้วแหละแต่ว่าหลังจบสัญญาแล้วก็จะดูถึงความเป็นไปได้อีกทีหนึ่งว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่าโดยรวมแล้วตอนนี้ก็คือว่าทั้งซาอุดิอาระเบียแล้วก็กาตาร์สองทีมนี้นะครับก็อยากได้เขาไปร่วมทีมนะครับก็พร้อมที่จะ contact อย่างต่อเนื่องเพื่อไปดึงไปไปไปเล่นนะครับเรามีคนถามมาว่าเออร์ซิลหายไปไหนผมพยายามจะเช็คแล้วตอนนี้นะครับ ตัวของเมซุตเออร์ซิลตอนนี้เนี่ยเอาตามตรงคือยังไม่ทราบเลยฮะว่าตอนนี้อยู่ที่อังกฤษแล้วหรือว่ายังคงอยู่ที่ตุรกีแต่ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ที่มองกันว่า ไม่ว่าใครจะเดินทางมาในอังกฤษหรือว่าอะไรยังไงคุณก็ต้องอยู่ในช่วงของการการ เขาเรียกการกักตัวนะครับทำให้นักเตะของอาร์เซนอลหลายคนไม่ได้โผล่หน้ามาในเกมที่เล่นในศึก ศึก Community Shield นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันแบบหมดช่วงของกักตัวแล้วก็คือจะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแต่ว่าเออร์ซิลเกนูซี่จะอยู่ในทีมหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์จริงๆคงต้องรอดูกันแบบยาวๆกันด้วยนะครับ ข่าวต่อไปครับก็คือเป็นข่าวของดานี่เซบายอสนะฮะความชัดเจนของดานี่เซบายอสนั้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมหลังจากที่รายงานออกมาเรื่อยๆล่าสุดนะอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาโรมาโนเองก็รายงานออกมาด้วยกันสองฉบับนะครับโดยที่โดยที่ตอนแรกก็คือรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ย มีการเปิดฉากเจรจาที่จะดึงตัวดานี่เนี่ยเซบายอสเข้ามาร่วมทีมนะครับแล้วก็การเจรจากำลังเป็นไปอย่างดีครับแล้วก็มันเป็นการเจรจาขั้นสูงด้วยนะครับผมขณะเดียวกันแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเองนะครับก่อนที่จะอัดคลิปตรงนี้เนี่ย ก็มีเพิ่มเติมจากตัวของโรมาโน่นะเรื่องของ ดานี่เซบายอสนะครับว่าอาร์เซนอลนั้น ใกล้มากนะครับที่จะได้ตัวเขาแล้วก็มีการวางแผนจะเปิดตัวนักเตะคนนี้กับการมายืมตัวกับทีมอีกรอบหนึ่งเป็นเรื่องเป็นราวนะครับโดยรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือว่ามีหลายทีมครับจากทั้งอิตาลีจากทั้งสเปนครับผมยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัว ดานี่เนี่ย ไปร่วมทีมจริงๆเขาชื่อว่าดานิเอลฮะดานิเอลเซบายอสแต่ว่าเรียกสั้นว่าเป็นดานี่ได้นะครับก็อยากจะจะดึงตัวเขาไปร่วมทีมแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ อยากมาสู่อาร์เซนอลมากกว่าแล้วก็มีการพูดคุยกันกับมิเกล อาร์เตต้าอยู่บ่อยๆอย่างเช่นเกมที่อาร์เซนอลได้แชมป์ Community Shield เนี่ยเจ้าตัวเองก็นั่งชมนั่งเชียร์เพื่อนแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นวิดีโอลงให้แบบในโซเชียลว่าเฮ้ย ฉันกำลังเชียร์พวกนายอยู่นะนะครับแล้วก็พวกเขาเองก็ก็แบบได้แชมป์ซึ่ง ง่ายๆครับง่ายๆไม่ต้องคิดเลยมากก็คือว่าอยู่กับอาร์เซนอลแล้วมีความสุขได้ลงเล่นปรับตัวให้กับเข้ากับทีมได้แล้วก็ได้เห็น motivative ได้เห็นแรงจูงใจได้เห็นแรงความมุ่งมั่นต่างๆในทีมที่มันดีขึ้นมันกำลัง เติบโตขึ้นในทิศทางที่ดีแล้วเขาเองก็เป็นหนึ่งในนักเตะของแผนของมิเกล อาร์เตต้าด้วยนะครับก็เลยทำให้ เจ้าตัวเองก็เลย happy แล้วก็เลือกที่จะมาสู่อาร์เซนอลแต่ว่าทางฝั่งของมาดริดเองนั้นไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใส่ option เรื่องของการซื้อขายขาดทีหลังเพราะว่าก็มองว่าต้องการที่จะรักษานักเตะคนนี้ไว้อยู่ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าณเวลานี้กำลังมีการเจรจาขั้นสูงกันอยู่เราอาจไม่ทราบว่าสุดท้ายอาจจะมีการใส่หรือไม่ใส่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าค่ายืมตัวตอนนี้นะครับจากข่าวที่มีการรายงานออกมาก็คือว่าตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านยูโรหรือราวสองล้านปอนด์นะครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่ไม่แพงกับการได้นักเตะอย่างดานิเอล เซบายอสเข้ามาร่วมทีมกันด้วยนะครับก็สิ่งสำคัญของอาร์เซนอลกับฤดูกาลนี้นะอันดับแรกคือการต่อสัญญากับตัวปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังซึ่งก็แน่นอนว่าใกล้ที่จะมีการ official แล้วเพราะว่าทุกกระแสข่าวตอนนี้คือออกมาในทิศทางเดียวกันเผลอๆวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีการประกาศแล้วนะครับสองก็คือการที่อาร์เซนอลต้องรั้งตัวของดานิเอล เซบายอสไว้เหมือนเดิมเพราะว่า เขาไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรแล้วเพราะว่ารู้ระบบของทีมอยู่แล้วนะครับส่วนสามก็คือการได้นักเตะกองหลังเข้ามาแล้วก็คือเป็นตัวของกาเบรียล มากัลเญสนะครับสี่คือการได้ตัวรุกเข้ามาแล้วก็ได้ตัวของวิลเลียนนะครับวิลเลียนเข้ามานะครับผมห้าคือเรื่องของกองกลางซึ่งดีลของกองกลางเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นนะกำลังมีการเจรจาตรงนี้อยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่อาร์เซนอลจำเป็นต้องทำคือว่าต้องเจรจาเอานักเตะที่มีความสำคัญในฤดูกาลก่อนเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปดึงนักเตะที่เป็นเป้าหมายแต่ละดีลเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งหากว่าได้ตามนี้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้อาร์เซนอลนั้นค่อยๆรุกคืบหน้าไปแต่ละดีลอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัวของดานิเอล เซบายอสนั่นเองครับผมไหนๆก็มาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกองกลางแล้วนะครับก็ขยโยกมาที่ตัวของ โทมัสปาเต้แล้วกันนะครับเรื่องนี้มีการเอารายงานออกมาเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลยังคง ให้ความสนใจครับอยากได้ตัวของโทมัสปาเต้อยู่นะครับผมแต่ว่าการพูดคุยการเจรจาอาจจะอาจจะช้าหน่อยครับประเด็นสำคัญก็คือว่าตัวของอาร์เซนอลนั้นยังไม่มีเงินมากพอกับการที่จะไปปิดดีลนักเตะคนนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับโดยล่าสุดนะครับผมนักข่าวก็คือแพทริกโมเรลนะฮะเป็น นักข่าวจากของ ผมไม่ชัวร์ฝรั่งเศสหรือเปล่าเพราะว่าชื่อของเขาก็ น่าจะเป็นกึ่งๆฝรั่งเศสไม่ชัวร์ตรงนี้นะแต่ว่าที่มีการรายงานออกมาเพิ่มเติมคือว่า อาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจตัวถึงแม้ว่าอาร์เซนอลกำลังจะได้ตัว ดานิเอล เซบายอสเข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ว่าคนที่ยังคงเป็นเป้าหมายของอาร์เซนอลก็คือยังเป็นโทมัสปาเต้อยู่ทั้งสองคนเนี่ยเป็นตำแหน่งกองกลางที่เชื่อว่าจะทำจะทำให้อาร์เซนอลนอกจากจะมีความต่อเนื่องจากฤดูกาลก่อนแล้วนะครับถ้าหากว่าได้ปาเต้เข้ามาจะ จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เข้ากับทีมซึ่งตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลยังคง in advanced talk ก็คือกำลังอยู่ในช่วงของการพูดคุยในชั้นสูงกับตัวของปาเต้อยู่นะครับว่าตกลงจะเอายังไงดีเพราะถ้าหากว่า ติดตามข่าวกันแล้วช่วงที่ผ่านมาอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอราว สี่สิบ ล้านยูโรบวกกันกับ สิบ ล้านยูโรที่เป็นออปชั่นซึ่งเมื่อรวมกันแล้วมันก็คือเป็น ห้าสิบ ล้านยูโรที่ตัวของแอตมาดริดอยากได้นะครับแต่ว่าการเจรจาครั้งก่อนที่มันออกมามันก็เป็น กระแสข่าวอย่างหนึ่งครับแต่แต่ก็ไม่มีความต่อเนื่องซึ่งมันอาจจะมีการทาบทามกับกรณีที่เพิ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามความชัดเจนคืออาร์เซนอลยังคงอยากได้ตัวของดานิเอลเซบายอสไปแล้วไม่พอเนี่ยก็คือเป็นตัว โทมัสปาเตอีกคนหนึ่งด้วยนะครับขณะเดียวกันครับผมสื่อของสเปนอย่างสปอตนะฮะก็ออกมารายงานอีกแล้วนะฮะว่า ลากาเซตเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดิเอโกซิโมเน่เนี่ยอยากได้แต่ว่าการอยากได้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องปล่อยตัวของโทมัสปาเตออกไปถ้าหากว่าอาร์เซนอลต้องการที่จะยื่นซื้อจริงๆเนี่ยก็คือต้อง ต้องเตรียมเงินเข้ามาเท่านั้นนะครับต้องเตรียมเงิน เพื่อที่จะมาดึงตัวของปาเตเท่านั้นนะครับส่วนตัวของ ลากาเซตนั้นเนี่ยนะครับผมก็ซิเมโอเน่ก็เป็นเป็นคนที่อยากได้จริงๆโดยเขามองว่าการที่ได้การที่ได้ลากาเซตมาเนี่ยก็จะทำให้ไปเพิ่มศักยภาพของนักเตะที่มีอยู่นะครับทั้งไม่ว่าจะเป็น รั้งนักเตะที่มีอยู่ไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอบลักเรื่องของปาเตอยู่แล้วก็ได้หักเป็นลากาเซตไปก็จะเพิ่มเพิ่มมิติในเรื่องของเกมรุกอยู่ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยคงต้องมีการพูดคุยกันค่อนข้างยาวครับอย่างที่ผมบอกคือว่า ดีลตัวนี้ของอาร์เซนอลเองเนี่ยจริงๆถ้าได้กองกลางมาอีกตัวหนึ่งก็ถือว่าสมบูรณ์ก็คือจบแล้ว นะครับแต่ว่าที่เรามองว่ายังได้ตั้งแต่กองหน้าเข้ามาอีกสักคนนึงอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับกรณีของอเล็กซานเดร์ลากาเซตว่าจะอยู่กับจะไปด้วยแต่ว่ามูดูมุมจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสไปสูงเพราะว่าไม่มีการเจรจาซึ่งสัญญาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เจ้าตัวเองก็รับค่าเหนื่อยสูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับทำให้ทำให้มีความเป็นไปได้ที่อาร์เซนอลนั้นจะปล่อยตัวออกจากทีมฮะก็รอดูยาวๆครับดีลของปาเต้คงจะคงจะยาวหน่อย แค่นั้นเองนะครับอาร์เซนอลประกาศแถลงอย่างเป็นทางการนะครับว่าได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ มิกิเตเรียนนะเฮนริกมิกิเตเรียนแล้วก็เจ้าตัวเองก็ประกาศ ซบโรม่าเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณกับทางฝั่งของสโมสรอาร์เซนอลด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญของดีลนี้ก็คือเหมือนกับการที่ทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจยกเลิกสัญญาตัวของ อเล็กซิสซานเชสนะฮะแล้วก็ให้ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับคือไม่ได้เงินจากสัญญาไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับแต่ข้อดีคือการทำให้ลดค่าเหนื่อยไปได้นะครับลดค่าเหนื่อยแบกที่กำลังแบกรับอยู่ซึ่งอาร์เซนอลแบกรับค่าเหนื่อยของมิกกี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านปิด หนึ่งจุดแปด แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ นะฮะแล้วก็มีคนถามเพิ่มเติมเข้ามาว่าทำไมก่อนหน้านี้ถึงมีข่าวว่าก็จะมีการแลกตัวกันไม่ใช่เหรอระหว่างอาร์เซนอลอ่ามิกกี้แล้วก็ตัวของจัสตินไคลเวิร์ตแล้วก็อาจจะมีเงินเพิ่มเติมนิดหน่อยการเจรจามีการเกิดขึ้นจริงครับแต่ว่ามันไม่ มันหาข้อตกลงตรงกลางไม่ได้ นะครับก็เลยทำให้ดีลนี้ตัดสินใจว่าถ้ายังคงดึงดันเจรจาอยู่กว่าที่จะจัดการดีลนี้ให้จบดีลนี้ให้เสร็จเนี่ยมันก็คงค่อนข้างนานทีเดียวก็เลยตัดสินใจอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมาดูอาร์เซนอลดูจากตำแหน่งตัวของปีกแล้วก็มีหลายคนก็เลยตัดสินใจยกเลิกสัญญาดีกว่าแล้วก็ให้มิกกี้ไปซบกับโรม่าส่วนอาร์เซนอลเองก็ไม่จำเป็นต้องจะเสียค่าเหนื่อยกับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรื่องที่ดีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ นะครับ โอเคไปกันต่อครับผม ข่าวต่อไปก็เป็นตัวของ ลูคัส ตอไรรานะครับรายงานออกมาเพิ่มเติมณเวลานี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เรารายงานว่า ฟิออเรนติน่าต้องการที่จะยืมตัวตอไรราเนี่ยแปดล้านยูโรแล้วก็ออปชั่นซื้อขายอีกแปดล้านยูโรไอ้สิบแปดล้านยูโรซึ่งรวมแล้วก็เป็นยี่สิบหกล้านยูโรนะครับหรือราวสักยี่สิบสามล้านปอนด์ซึ่งมันน้อยครับเพราะว่าอาร์เซนอลได้ตัวของตอไรราจากซัมโดเรียเข้ามาอยู่ที่ยี่สิบหกล้านปอนด์นะครับหรือราวสามสิบล้านยูโรซึ่งณเวลานี้เนี่ย เมื่อวานนี้เรารายงานออกไปเพิ่มเติมว่าค่าตัวน่าจะตกอยู่ที่ราวประมาณสักยี่สิบห้าล้านยูโรถึงสามสิบล้านยูโรฮะแต่ว่าล่าสุดครับตัวของนักข่าวจาก ทีวีเดโลสปอตนะครับแล้วก็กาเซต้าก็รายงานออกมาเพิ่มเติมว่า ฟิออเรนติน่าครับกำลังจะเพิ่ม เงินในข้อเสนอกับการที่จะดึงตัวลูคัสตอไรราเข้าไปร่วมทีมนะครับแต่ว่าการ ดึงเข้าไปร่วมทีมเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าค่าตัวหรือว่าข้อเสนอที่เขาจะจะดึงไปเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่แต่มองว่ามันก็คงไม่ได้ต่ำกว่าทั้งการยืมแล้วก็ซื้อขายขาดคงไม่เกินคงไม่ต่ำกว่าสามสิบล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่า ตัวของโตล่าเองยังคงมีสัญญากับสโมสรอยู่แล้วก็ ทีมทางฝั่งของอิตาลีก็ก็อยากได้นะครับทำให้ดีลนี้น่าจะเป็นดีลที่ทำให้อาร์เซนอลได้เงินกลับคืนมา แล้วก็เอาไปดึงเพื่อเอาไปรวมทุนเพื่อดึงตัว โทมัสปาเต้เข้ามาร่วมทีมนั่นเองนะครับ ไปกันต่อครับผมก็ เป็นกับเรื่องของอ่ะ ตัวนี้นะครับโซคาติสปาปาทาทูลอสนั้นมีแววที่จะย้ายไป เล่นให้กับนาโปลีถึงแม้ว่าทางตัวของโรม่าเองก็สนใจอยากได้เหมือนกัน นะครับโดยที่นาโปลีเนี่ยอยากได้ไปแทนที่ของคูลิบ้าที่ พวกเขาต้องการปล่อยออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้นะครับค่าตัวอาจจะตกเพียงแค่ประมาณสักสี่ล้านยูโรเท่านั้นหรือราว สองถึงสาม ล้านปอนด์ นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโซคราติสนั้นอายุสามสิบสองปีไปแล้วนะครับสัญญาเหลืออีกหนึ่งปีซึ่งสิ่งสำคัญคืออาร์เซนอลจะได้เงินจากตรงนี้ออกมาสัก สองถึงสาม ล้านปอนด์แล้วก็เอาเงินนี้ไปยืมตัวของดานิส เซบายอสได้แล้วก็นอกจากนี้แล้วก็คือเรื่องของลดลดค่าเหนื่อย นะครับเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลมีกองหลังเนี่ยเจ็ดคนด้วยกัน นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันในขณะเดียวกันแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องของโคลาชนักนะครับก็เนื้อหอมไม่ใช่เล่นทีเดียว นะครับอาร์เซนอลเนี่ยถ้าหากว่าปล่อยตัวโคล่าออกไปได้เนี่ยพวกเขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวของมาเลนไนส์ จากสโมสรนะครับเพราะถ้าหากว่าอาร์เซนอลได้ตัวของกราเบรียลมากันเยสเข้ามาแล้วเนี่ย ทีนี้เองจะถูกขยับขึ้นมาเล่นเป็นวิงแบ็กโดยตรงนะครับแล้วก็ โคล่าเองก็จะกลายเป็นนักเตะอันดับสามในตัวเลือกของฟูลแบ็กเพราะว่ามาเล่นไนส์เองคงจะเป็นอันดับสองหรือว่าเป็นเป็นขยับไปขยับมา ซึ่งตัวของโคลชดักเองเนี่ยได้รับความสนใจจากตัวของฝั่งของชาวเก้จากเยอรมนีแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็นโรม่าอีกทีมหนึ่งด้วยนะครับกับฝั่งของชาวเก้เนี่ย ต้องการที่จะยืมตัวนะครับไปแล้วก็มีการซื้อขายขาดอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่ว่าค่าตัวก็คงจะไม่แพงมากนะครับส่วนโคล่าเองก็สนใจกลับไปเล่นที่บุนเดสลีกาครับต้องการที่จะลดค่าเหนื่อยด้วยซ้ำคือ ลดค่าเหนื่อยนะครับจากจากที่รับที่จะอาร์เซนอลสูงๆก็คือลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อที่จะไปเล่นที่นู่นแต่ว่า มีข้อแม้กับตัวชาวเก้ว่าเขาต้องกลับไปแล้วก็เป็นกัปตันทีมด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยโคล่าก็อยู่กับชาวเก้มาหลายปีทีเดียวก่อนที่จะจะย้ายมาสู่อาร์เซนอลแบบไร้ค่าตัวนั่นเองนะครับส่วนตัวโรม่าเองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้นะครับแล้วก็ โคล่าเองก็ถือว่ามองไว้เหมือนกันนะครับว่าโรม่าเป็นสโมสรที่น่าสนใจเพราะว่ามีเพื่อนร่วมชาติอย่างเอดินเซโก้คอยอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับแล้วก็โรม่าเองก็คิดว่าค่าตัวมันคงจะไม่แพงเนื่องจากมีความใกล้ชิดกับตัวของอาร์เซนอลค่าตัวอาจจะตกราวสัก ห้าถึงเจ็ด ล้านยูโรโดยที่ประมาณนี้นะครับสถานการณ์ของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยถ้าปล่อยนักเตะออกไปได้คือปล่อยครับได้เงินเข้ามานิดนึงไม่เยอะอะไรก็ต้องจะเป็นต้องปล่อยเพราะว่า นักเตะที่มีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะล้นทีม นะครับซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้ทีมจำเป็นต้องลดภาระอย่างรีบเร่งด่วนเพื่อที่จะเอาเงินตรงนี้เนี่ย ไปโปะกันนะครับแล้วก็ไปดึงตัวของโทมัสปาเต้เข้ามาร่วมทีมนั่นเองครับในรายของเกนดูซี่ครับที่ออกมาจากเรื่องของตัวรายงานก็คือบาเลนเซียให้ความสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีมเนาะแล้วก็มาในเรื่องของการยืมตัวนะครับโดยตอนนี้กลายเป็น The Times นะครับ The Times ออกมารายงานนะครับว่า อยากที่จะยืมตัวไปร่วมทีมนะฮะในซัมเมอร์นี้โดยที่อาร์เซนอลตั้งราคาของไวของเขาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์ ก็อาจจะเกิดเรื่องของการยืมตัวแล้วก็ใส่ออปชั่นซื้อขายขาดทีหลังอะไรก็ว่ากันไปกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่ามิเกล อาร์เตต้าเนี่ยจะให้โอกาสนักเตะคนนี้กับการอยู่ในทีมต่อไปแต่ถ้าหากว่าปล่อยได้ก็คงจะปล่อยคงจะไม่ได้รั้งเอาไว้นะครับเพราะว่าดูดูจาก การที่เจ้าตัวนั้นยังไม่ได้โผล่ให้กับทีม ในตอนนี้เนี่ยก็คือยังยังคงอยู่ในกฎเกณฑ์เดิมที่มีเรื่องของ attitude ที่ยังไม่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับขณะเดียวกันแล้วครับก็ เฮกตอร์วิลินนะครับได้รับความสนใจจาก พี เอส จี ปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเขาต้องการที่จะได้ไปแทนที่ของมูนิเย่ตอนนี้ก็ก็ยังคงอยากได้อยู่นะครับแต่ไม่ว่า กระแสข่าวอาจจะไม่แรงมากนักแต่ก็มีหลุดออกมาเป็นระยะระยะกันด้วย นะครับก็ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยครับแล้วก็ไปดึงนักเตะตัวใหม่มา นั่นเองก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องของตัวเบเยลิน แล้วก็อ่ะนี่นะครับ คือกระแสข่าวกับกับเรื่องของ มาร์ติเนสเนี่ยออกมาค่อนข้างหลากหลายนะครับ บางอันก็บอกว่าพร้อมจะปล่อย มันก็คือพร้อมจะให้สัญญาใหม่ แต่ว่า The Athletic เนี่ยนะครับอออกมาให้ข่าวก็คือว่า เอมิเลโนมาร์ติเนส deserve to be a number one ก็คือแบบเหมาะกับการจะเป็นนักเตะมือหนึ่งของอาร์เซนอลในฤดูกาลหน้า แล้วมันจะเป็นยังไงสำหรับตัวของอาร์เซนอลเอง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมันค่อนข้างทำความเข้าใจยากทีเดียวว่า เลโนเองก็ไม่ได้มีความผิดอะไรอย่างเห็นได้ชัดนะครับ มีความผิดพลาดอะไรก็ยังไม่ได้เห็นมากมาย จะ drop เอาไว้ก็คงไม่ไม่ไม่ดีอะแต่ว่ากระแสข่าวเพิ่มเติมที่ออกมาก็คือว่าอาจจะเอาเอมิเลโนไว้กับทีม แล้วก็ปล่อยเลโนออกไปเพื่อที่จะเอาได้เงินมามาร่วมทีม แล้วก็ไปดึงตัวของ รายานะผู้รักษาประตูของเบรนฟอร์ดเข้ามาโดยตัวรายานะเวลานี้เนี่ยมีการเจรจาเพิ่มเติมแล้วนะครับ แล้วก็เขาเองก็มีวี่แววว่าอยากที่จะมาสู่อาร์เซนอลเหมือนกันนะครับ โดย รายงานจาก The Athletic นะครับว่ามีการพูดคุยกันระหว่างอาร์เซนอลกับรายาแล้วนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่า กำลัง มีมีเจรจาเบื้องต้นแล้วก็ดำเนินต่อไปอยู่นะครับ ส่วนตัวรายาเองก็พร้อมที่จะมาสู่อาร์เซนอล นะครับเพื่อให้เพื่อให้เพื่อให้แบบได้ไปอยู่ทีมที่ใหญ่ขึ้น แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า ใครระหว่างเอมิลิโนมาร์ติเนสแล้วก็ตัวของเลโน่เนี่ยจะต้องทำยังไงดีนะครับ ก็ยัง ไม่มีกระแสข่าวที่มันออกมาชัดเจนมากนักกับเรื่องของผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลในตอนนี้ด้วยนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆ ณ เวลานี้ยังไม่มีอะไรออกมาความคืบหน้านะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้ฮะสำหรับข่าว สำหรับช่วงของเช้าที่ผ่านมานะครับ นี่คือ Arsenal อัปเดตฮะประจำวันนี้ครับ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณกับสปอนเซอร์ที่ เจ็ด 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 เอส บี ที แซด ครับ เจ็ด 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 เอส บี ที แซด ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ